สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT tarot 69 อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสุ่ม random ให้ทุกคนนะคะ ในหัวข้อที่ว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงกับคุณ หลังจากที่คุณเลือกที่จะจบ บทบาทเดิมๆลงนะคะ ด้วยไพ่สำรับนี้นะคะ Mirasol and Crazy of the Year Tarot Deck นะคะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ แม่หมอไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรนะคะ เพิ่งจะมาเรียนก็ตอนที่อ่านไพ่ทาโร่นี่แหละ เพิ่งได้มาใหม่ แล้วก็อยากจะเอามาอ่าน เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงนะคะ อยากจะเอามาอ่านให้ทุกคนนะ กล่องเขาน่ารักมากเลยนะคะ เป็นธรรมดานะคะ ความสุขของแม่หมอก็น่าจะคือการอ่านไพ่เนี่ยแหละนะคะ กล่องเขาเป็นอย่างนี้น่ารักมากนะคะ แล้วก็ขออนุญาตตั้งไว้ตรงนี้ หลังไพ่เขาจะเป็นแบบนี้ สีเขาอาจจะไม่ได้สดอะไรมากมายนะคะ แต่ว่ารู้สึกดี เหมาะ น่ารัก สดใส เหมาะกับการเริ่มต้นใหม่นะคะ ของคุณต่อจากนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงกับคุณ ต่อจากนี้หลังจากที่คุณเลือกที่จะจบ บทบาทเก่านะคะ หรืออะไรเดิมๆ จบลงนะคะ มาดู ขอดูพลังงานของคุณหน่อย สัก 3-4 ใบนะคะ แล้วแต่ไพ่จะบอกนะว่าเป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะ รับชมรับฟังเพื่อเป็นพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปนะคะ ช่องนี้จะเน้นเป็นพลังงานบวกนะ ไพ่ใบแรกก็เป็น Page of Fire นะคะ เด็กถือไม้ Passion ไอเดีย มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะทำอะไรบางอย่างนะคะ ตอนนี้นะ มีความกระตือรือร้น The Fool ไพ่สำหรับนี้เขามี The Fool 2 ใบ การออกตามหาสิ่งที่ ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบนะเป็นพลังงานที่ อยากจะหลุดพ้นจากอะไรเดิมๆจริงๆนะ อยากจะหลุดพ้นจากอะไรเดิมๆแล้วก็เริ่มต้นใหม่ หาสิ่งที่ตัวเองรักหาสิ่งที่ตัวเองชอบ คุณอยากจะเจอกับสิ่งนั้นสิ่งที่ใช่ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการงานความรัก แล้วก็ Page of Earth นะคะเด็กถือเหรียญ เป็นไพ่ของเด็กทั้งนั้นเลยอ่ะเป็นการเกิดใหม่นะคะไพ่เด็กก็คือการ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็ไพ่ The Fool ก็คือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเหมือนกัน เด็กถือเหรียญก็คือ การได้รับ หรือการได้ เจอค้นพบค้นเจอกับสิ่งที่ รู้สึกว่าใช่ตัวเองที่สุด พลังงานนี้คือเหมาะมากๆเหมาะกับการ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้มากๆเลยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงกับคุณหลังจากที่คุณนั้นน่ะรีเซ็ตนะคะชีวิตจบบทบาทอะไรเก่าๆเดิมๆความรักความสัมพันธ์หรือหน้าที่การงานหรือเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามในชีวิตของคุณน่ะคือคุณจะไม่กลับไปเป็นคนเดิมแบบเดิมอีกต่อไปแล้วต่อไปนี้คือการเริ่มต้นใหม่ ถ้าใครก่อนหน้านี้คุณจะเคยเป็นคนที่นิสัยแบบ ควบคุมตัวเองไม่ได้ โมโหหงุดหงิดง่ายหรืออะไรแบบเนี้ย ทุกวันนี้คุณก็เปลี่ยนละคุณกลายเป็นคนที่นิ่งขึ้นสงบขึ้นคุณไม่เอาละตัวตนเดิมๆอะไรเดิมๆอะ จบสักทีพอสักทีนะคะ คนธาตุไฟเมฆสิงห์ธนู แล้วก็คนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะ อ่ะ แล้วไปเข้าหัวข้อกันเลยนะคะเดี๋ยวจะเปิดไพ่ แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ ว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงกับคุณ ตั้งแต่ที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ นะคะให้ระยะเวลา3เดือนนะคะ ตั้งแต่วันนี้ที่คุณมาดูคลิป3เดือน อะไรจะเกิดขึ้นจริงกับคุณ เอ้า เด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญใบเดิมเลย การเริ่มต้นใหม่ที่ ทำให้คุณนั้นน่ะรู้สึกว่ามีความหนักแน่นมั่นคง คุณจะเจอกับสิ่งที่คุณรักคุณจะเจอกับงานที่คุณรัก มันคือการเริ่มต้นใหม่ด้วยใจรักจริงๆนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงกับคุณเนี่ย มาดูใบที่2ค่ะ Ace of Fire หนึ่งไม้นั่นเอง แล้วต่อไปนี้ตัวของคุณเองจะมีแต่ความสุข สนุกสนาน รื่นเริงนะคะ ร้องเพลง ต่อให้คุณอยู่คนเดียว คุณก็มีความสุข ชีวิตของคุณหรือพลังงานของคุณพลังงานภายในเนี่ย จะมีแต่ความสดใส จะมีแต่ความแบบเต็มไปด้วย passion แรงปรารถนา ความสุข ความสุขในการใช้ชีวิตนะคะ โอ้ยเราก็ยุ่งยากเหลือเกินเนาะกันนี้นะ โอ้ คุณจะมีแต่ความสุขไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกเนี่ย จะเจอกับอะไรที่ยุ่งยากเหมือนเดิมเหมือนที่ผ่านมา ถ้าเป็นคุณที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะมานั่งเครียดนั่งกังวล อ่ะ มาต่อกันนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ สายเข้า ถ้าเป็นคุณเมื่อก่อนเนี่ย คุณอาจจะวิตกกังวลกับเรื่องนี้ กับปัญหานี้แล้ว แต่ตอนนี้ไม่ใช่ คุณปล่อย คุณปล่อยแล้วคุณก็จะเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้าละ จะไม่จมอยู่กับปัญหาเดิมๆละ นั่นแหละคือตัวคุณนะคะ เก้าเหรียญ Nine of Earth นะคะ คนธาตุดินมังกรพฤษภกันเนี่ย คุณจะได้กลับมาเป็นตัวเอง คุณจะได้กลับมาอยู่กับตัวเอง ต่อไปนี้จะไม่มีใครที่จะมาบั่นทอนชีวิตจิตใจของคุณได้อีกแล้ว คุณจะมีความสุข แม้ว่าจะอยู่ตัวคนเดียวก็ตาม คุณจะไม่ได้รู้สึกว่าฉันต้องการอะไร ฉันขาดอะไร ขาดความรัก ขาดความอบอุ่น ขาดคนอยู่เคียงข้างหรืออะไรก็ตามอ่ะ คุณจะไม่คิดอย่างนั้นอีกแล้วอ่ะ อันเนี้ยต้องบอกไปอย่างนี้ด้วยว่าคุณจะหลุดออกจากปมเก่าๆ เดิมๆ คุณจะกระโดดก้าวกระโดดออกมาแตกต่างจากคนในรุ่นราวคราวเดียวกัน หรือญาติพี่น้องด้วยนะคะ ถ้าหากว่าญาติพี่น้องคุณเนี่ย หรือคนในครอบครัวของคุณอาจจะยึดติดกับสิ่งนี้มาก หรือว่าจมอยู่กับสิ่งนี้ไม่สามารถออกมาจากตรงนั้นได้ แต่ไม่ใช่คุณ คุณจะหลุดออกมาจากกรอบอะไรเดิมๆที่กักขัง คุณที่ทำให้คุณนั้นน่ะไม่มีความสุข นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ การได้เป็นตัวของตัวเอง การได้รู้จักคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริง ได้กลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงอะคำว่ารักตัวเองเป็นอย่างแท้จริงแล้วนะคะ แล้วก็10ไม้ ต่อให้คุณจะเจอกับงานหนัก ที่เข้ามาถาโถมในหลากหลายทาง แต่คุณจะไม่รู้สึกหนักอีกต่อไป ภาระที่เคยเจอจะไม่ใช่ภาระ ปัญหาที่เคยเจอที่ผ่านมาจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณอีกต่อไป นับจากนี้นะคะ ต่อให้จะเจออะไรเข้ามาคุณสบายแล้ว ไม่สามารถที่จะมาสร้างปัญหาให้กับคุณได้อีกแล้วนะ แล้วก็ 2 ดาบ Two of R นะคะ 2 ดาบคือการไร้กังวลนะ เหมือนเด็กน้อยที่อยู่ในบอลลูนเนี่ย คือไม่มีความกังวล ไม่มีปัญหาอะไรอะ่ะ คือไม่เหมือนที่พูดไปเลยว่าไม่สามารถที่จะมาบั่นทอนความสุขของคุณได้อีกต่อไปแล้วนะ คุณจะพบเจอกับความสุขที่คุณสามารถที่จะปล่อยได้ สามารถที่จะยึดได้ ยึดเอามาเป็นแบบกำลังได้ แล้วก็เมื่อถึงเวลาที่จะต้องปล่อย คุณก็ปล่อยได้อะคุณจะสามารถยึดได้แล้วก็ปล่อยได้ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะ หลุดออกจากความทุกข์ ควีนถือเหรียญนะคะ ความมั่นคงก็จะมาหาคุณด้วยนะ ต่อจากนี้ คุณอาจจะมีเวลาได้ใช้ แม่หมอก็พูดกลับกันนะคะ คุณอาจจะได้ใช้เวลาอยู่กับบ้าน อยู่กับสิ่งที่คุณรักอะปลูกต้นไม้ คุณจะมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น ถ้าที่ผ่านมา คุณไม่มีเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อน ได้ทำอะไรที่แบบรีแลกซ์ผ่อนคลาย หรืออยากทำสิ่งนี้มานานแล้ว ก็ไม่ได้ทำสักที คุณจะได้ทำแล้วนะคะ คือเวลานั่นเอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณต่อจากนี้คือคุณจะมีเวลาให้ตัวเอง ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบสักทีนะ และอะไรอีกคะ10 ดาบ จบสิ้นสักทีนะ ปัญหา หรืออะไรเก่าๆที่ผ่านมา มันจะกลายเป็นอนุสรณ์ให้กับคุณ ให้คุณได้ย้อนกลับไปแบบ นึกถึงแล้วก็ได้เหมือนปิดตำราแล้วว่าปิดตำราบทนี้บทเรียนบทนี้ สิ่งที่เราเจอมาตรงนี้ในอดีตอะปิดจบแล้ว เก็บไว้เพียงอนุสรณ์นะเหมือนหนังสือที่เราอ่านจบแล้ว ไม่มีทางที่จะกลับไปอ่านอีกแล้ว เพราะจำได้หมดแล้วอะ หนังสือ เล่มนี้นะคะ บทเรียนบทนี้ได้จบลงแล้ว จบสิ้น ไม่มีทางที่จะวนกลับไปเจออีกต่อไปแล้วนะคะ เจ็ดดาบ แล้วคุณจะมีโลกส่วนตัวมากขึ้นนะ งานคุณจะมีงานอดิเรกที่ คุณรู้สึกรักแล้วก็อยากทำมานานอะ บางคนคุณอาจจะซุ่มทำงานอดิเรกอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะ ตอนนี้ งานอดิเรกของคุณนะคะ จะนำมาซึ่ง ความมั่นคงในภายหน้าหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องขอดูใบต่อไป เจ็ดดาบคือ ความลับ คืออะไรที่ยังไม่เปิดเผยนะ ยังปิดเป็นความลับอยู่ The Hermit คุณจะเป็นคนที่ รู้จักคนอื่น คุณจะเป็นคนที่แบบ เหมือนคนอื่นไม่สามารถเข้าถึงคุณได้ด้วยนะ บุคลิกของคุณจะเปลี่ยนไป ท่าทีของคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะดูเป็นคนที่สุขุม เยือกเย็น แล้วก็เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ ทำให้ใครก็ ต้องเกรงใจคุณด้วยนะคะ เหมือนคุณสามารถอ่านใจคนได้ด้วยนะ การเติบโตทางจิตวิญญาณหรือ ตาที่สาม skill พิเศษ นะ skill พิเศษ เกิดขึ้นแล้วกับคุณนะคะ การหยั่งรู้วาระจิตอ่านใจผู้อื่นได้อย่างแม่นยำด้วย แต่คุณอาจจะไม่พูดไม่บอกไปหรอก คุณจะรู้ผู้อื่นมากกว่าที่ผู้อื่นนั้นรู้จักคุณ แล้วก็ The Tower อันเนี้ย เป็นเหตุการณ์ล่วงหน้านะสำหรับคนที่ อาจจะสนใจในเรื่องของเซนส์เนาะเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ย เหมือนคุณเซนส์ของคุณ การหยั่งรู้ของคุณอาจจะแม่นยำ คุณจะล่วงรู้ถึงเหตุการณ์บางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับคุณล่วงหน้า ได้อย่างแม่นยำ ถ้าช่วงนี้นะ ช่วงนี้เซนส์ของใครหรือว่า คุณมีความคิดที่แบบ เหมือนลึกๆ แล้วใจคุณบอกว่าสิ่งนี้อย่าทำนะ อย่าไปนะ ไม่ดีนะ ให้คุณเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองได้เลย เชื่อเซนส์ของตัวเองได้เลยนะคะ สิ่งนั้นคือเป็นการเตือนถึงลางบอกเหตุอะไรบางอย่างที่ จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีได้นะ จิตวิญญาณของคุณนั่นแหละจะปกป้องคุ้มครองคุณไม่ให้เจอกับ เรื่องราวที่ เลวร้ายอีกต่อไป คุณจะเป็นผู้ที่อยู่เหนือวิบากกรรมก็จะไม่ถึงขนาดนั้น แต่สามารถที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ สามารถ เลี่ยงได้ เลี่ยงเหตุการณ์ร้ายแรงได้นะคะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ตั้งแต่วันที่คุณมาดูคลิปนี้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของภายในนะคะ จิตวิญญาณเซนส์เนี่ย สามารถเชื่อได้เลยนะขอเพิ่มให้อีกสัก5ใบ 3ไม้เท้า การขยับขยายสาขา ถ้าใครที่มีงานประจำอยู่ อยากจะขยายสาขานะคะ ขยายได้เลยนะ แล้วก็2ไม้เนี่ย บางคนจะได้มีข่าวดีจากคนทางไกล หรือจะได้มีโอกาสเดินทางไกลไปท่องเที่ยวนะคะ ที่ที่มีหิมะ ที่ที่มีหิมะ ภูเขาอะไรอย่างงี้ 5ไม้ แล้วก็ 5ไม้ แล้วก็5เหรียญ อันนี้จะเป็นการแบบ บอกนิดนึงว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ การเงินนิดนึงนะคะ หรือความคิด ช่วงนี้ ในช่วงแรกๆก่อนที่คุณจะได้เจอกับ ตัวเองอย่างแท้จริง หรือสิ่งที่จะบอกมานี้ภายใน 1-3 เดือนนี้ ระมัดระวังในเรื่องของความคิดนิดนึงนะคะ ความคิดลบอะไรเงี้ย ที่จะนำพาคุณอะ ที่มันเหมือนเป็นบล็อก สุดท้ายอะ ที่มันปิดกั้นคุณไม่ให้ไปเจอกับ สิ่งดีๆอะ ให้พยายามปลดปล่อย เรื่องที่ไม่ดีเรื่องเครียดๆหรืออะไรลบๆออกไปนะคะ แล้วคุณจะเจอกับชีวิตใหม่ที่ดีกว่า ที่เป็นแน่นอนนะ ที่ดีกว่าตอนนี้แน่นอน นี่แหละคือสิ่งที่คุณจะเจอ เราอยากจะมาดูเรื่องของความรักให้คุณนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอมาดูว่าแล้วความรักนะคะสำหรับคนที่ มุ่งเน้นนะ ความรักจะเจออะไรไหม หลังจากที่คุณนั้นเลือกที่จะจบกับ อะไรเดิมๆไปแล้วนะคะ ความรักล่ะ มีแววไหม เพราะนี่คือไม่ได้เกี่ยวกับความรักเลยนะคะ มีแววไหมสำหรับคนที่เน้นไปในเรื่องของความรักนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงกับคุณ ความรักจะเจออะไร เอ้า นี่ก็คือไพ่ The Lover นะคะ โอเค ถ้าใครที่มีคนรักอยู่แล้วเนี่ย คุณกับคนรักก็ รักกันดีนะคะ ชีวิต โรแมนติก ลึกซึ้งอ่อนหวานนะอยู่ในช่วงที่ กำลังเบ่งบานแหละ แล้วก็หนึ่งเหรียญโอ้ บางคนนะคะ ถ้าหากว่าคุณอยากมีลูกเนี่ย คุณก็จะมีข่าวดีในเรื่องของลูกด้วยนะคะ ถ้าใครที่เป็นคนโสด คุณจะเจอกับคนรัก คนใหม่นะคะ จะมีโอกาสดีๆ ในเรื่องของความรักเข้ามา อัศวินถือดาบ อุ๊ย แบบรวดเร็วเลยนะคะ ความรักสำหรับคนโสดที่รอความรักเนี่ย คุณจะมีโอกาสดีๆ ในเรื่องของความรักเข้ามาหาคุณ อย่างรวดเร็วอัศวินถือดาบนะคะ จะมีคนมายื่นข้อเสนอเกี่ยวกับความรักให้กับคุณ อันนี้อยู่ที่คุณนะว่าจะรับหรือไม่ แต่แน่นอนว่า Six of Wands นะคะ เป็นความรักความสะอาดและนี่ติดมานะคะ เป็น Seven of Cup กับ Four of Cup คือ ถ้าหากว่าคุณยังลังเลสับสนว่าคนคนนี้เป็นใครนะ ยังเลือกไม่ได้บางคนอาจจะมีหลากหลายคนที่เข้ามายื่นข้อเสนอให้คุณนะคะ ยังเลือกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าใครที่ยังยึดติดกับอะไรเก่าๆเดิมๆ หรือรออะไรเดิมๆเนี่ย ให้คุณปล่อยไปได้เลยนะ อะไรเก่าๆเดิมๆเนี่ยจบไปแล้วนะคะ10ดาบ คือ มันถึงเวลาแล้วแหละที่คุณจะต้อง ออกมาสักที จากการวนลูปจากการรอคอย นะ เพราะว่าจะมีโอกาส ใหม่ๆเข้ามาหาคุณ เป็นความรักครั้งใหม่เลย เป็นโอกาสใหม่ๆเลยนะคะ ไม่ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตของคุณมานานแล้ว แต่ว่าไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นะเขาอาจจะเป็นคนที่ อาจจะอยู่ในตัวเลือกของคุณ หรืออาจจะไม่เคยเข้าตาคุณ หรืออะไรแบบเนี้ย แต่ เดี๋ยวจะมีความชัดเจน หรือคนคนนี้จะเข้ามาหาคุณ หรือยื่นข้อเสนอให้คุณอย่างชัดเจน มาให้คุณได้ตัดสินใจแหละนะ มันอยู่ที่คุณว่าจะตัดสินใจเลือกหรือไม่นะ เพราะคนคนนี้ก็มาเป็นโอกาส ในเรื่องของความรักโอกาสหนึ่งให้กับคุณ อันนี้คือเรื่องของความรักเนาะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการงานการเงินอะเหมือนที่บอกไปว่าคุณจะเป็นอิสระ งานที่ว่าหนักเคยหนักคุณก็จะ ไม่หนักสำหรับคุณต่อไปอะมันเบเบละสบายๆละเบาๆแล้ว แล้วก็จะมีเวลาส่วนตัว มากขึ้น มีเวลาได้ท่องเที่ยวได้พักผ่อนได้ทำอะไรตามใจตัวเองแล้วนะคะ คืออิสรภาพ การงานการเงิน ความรัก คุณเลือกได้กำหนดได้ และนี่ก็คือทั้งหมดของแรนดอมนี้นะคะ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงกับคุณต่อจากนี้นะคะ หลังจากที่คุณนั้น จบอะไรเก่าๆเดิมๆนะ ย้ำนะคะ จบอะไรเก่าๆเดิมๆนะ คุณต้องเดินออกมาจากอะไรเดิมๆก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดคอมเมนต์ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ